สวัสดีครับกลับมาพบกับขุนช้างขุนแผนต่อนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วตอนนี้เป็นไงครับพลายแก้วรบชนะแล้วแล้วก็ได้เมียใหม่คนนึงชื่อว่านางลาวทองนะครับคราวนี้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับแต่ว่าเราเล่าพร้อมกันไม่ได้นะครับระหว่างที่พลายแก้วไปออกรบนะครับทางสุพรรณบุรีนะครับนางพิมพ์ก็เฝ้ารอพลายแก้วตั้งแต่วันที่จากกันพอกลับมาถึงบ้านนะครับก็ร้องห่มร้องไห้ข้าวปลาไม่กินเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพูดจาเพ้อเจ้อไหลหลงเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้นะครับอาการก็ทรงๆสุดๆมีสายทองพี่เลี้ยงเนี่ยที่เฝ้าดูแลอยู่นะครับนางศรีประจันก็บอกว่าลูกข้าเนี่ยผีเข้าต้องไปหาหมอผีมาหายูกยามให้กินกี่สำรับกี่สำนักกี่อาจารย์กินเท่าไหร่ก็ไม่หายนางพิมพ์ก็บอกกับสายทองว่าข้าไม่โดนผีเข้าที่ข้าเป็นเงี้ยเพราะว่าคิดถึงแต่พี่พายแก้วแล้วก็กอดกับนางสายทองร้องไห้นะครับนางศรีประจันเห็นท่าไม่ดีกลัวลูกสาวจะตายก็ไปหาขรัวตาจูที่วัดป่าเลไลนะครับไปให้ดูดวงให้ว่านางพิมพ์เนี่ยถึงฆาตแล้วหรือยังขรัวตาจูก็จับยามสามตานั่งดูให้บอกอ๋อมันเป็นเคราะห์ของมันแต่ถ้าเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อมันเป็นวันทองแล้วโรคก็จะหายมันก็จะไม่ตายก็ดีใจกลับบ้านมาทำพิธีตักขวัญลูกนะครับจับนางนอนเสร็จเชิญขวัญเสร็จเอาด้ายสายสิญจน์ไล่ตามตัวผูกข้อมือกระตุกแล้วก็บอกว่าอีพิมพิลาไลยมึงตายแล้วจากนี้ไปมึงชื่อว่าวันทองนะครับนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พิมพิลาไลยเปลี่ยนเป็นวันทองเพราะว่าชื่อพิมพ์มันไม่ดี3วันดี4วันไข้พอเปลี่ยนวันทองปุ๊บก็หายนะครับอาการเศร้าโศกต่างนางก็กลับมากินข้าวได้เดินเหินได้นะครับอาการก็ดีขึ้นศรีประจันก็ดีใจนะครับสายทองก็ดีใจนางพิมพ์เองก็รู้สึกว่าเราจะได้มีชีวิตอยู่รอผัวต่อไปนะครับแต่ว่าไอ้ช้างนี่สิมันก็เฝ้าสังเกตการตลอดนะเอาละตอนนี้แม่พิมพ์เปลี่ยนชื่อเป็นวันทองแล้วก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วเราเนี่ยแหละจะต้องไปรีบจัดการเพราะเดี๋ยวไอ้แก้วมันกลับมาจะเสียการนะครับก็เลยให้บ่าวไพร่ไปซื้อหม้อใหม่นะครับแล้วก็ให้ไปที่ป่าช้าบอกมึงไปขุดกระดูกผีไร้ญาติมาใส่หม้อนะกูจะบอกว่าเนี่ยเป็นหม้อกระดูกของไอ้แก้วแล้วก็ชวนยายกอยกับยายสาวไปเป็นเพื่อนกันนะครับเมื่อเสร็จสับก็เดินทางไปที่บ้านของศรีประจันพอไปถึงปุ๊บศรีประจันก็บอกว่าเอาขึ้นมาก่อนมีอะไรพ่อช้างมากันเนี่ยขุนช้างก็ทำท่าแบบ อ้ำอึ้งอู้อี้พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็บีบน้ำตาหยดเพาะเพาะเพาะบอกเนี่ยจะแม่เนี่ยคือเท่ากระดูกของพ่อแก้วพ่อแก้วโดนพวกเราแทงตายไปแล้วพวกทหารที่ไปด้วยกันตอนนี้กลับมาก็ติดคุกหมดแล้วไอ้มาฝากหม้อกระดูกมาให้พอศรีประจันได้ฟังก็ตกใจบอกเอ้าพ่อพายแก้วทำไมด่วนหนีตายซะล่ะนางพิมพ์ที่ว่าไม่สบายพอเปลี่ยนวันทองก็ยังอยู่รอได้เลยพอได้ฟังนั้นก็ตกใจก็เลยเรียกนะครับ อีวันทองอีวันทองผัวมึงตายแล้วผัวมึงตายแล้ววันทองก็โผล่หน้าออกมาพอเห็นขุนช้างก็ไม่พอใจก็เลยตะคอกว่าใครมาว่าชั่วผัวกูตายแกล้งใส่ความร้ายกูจะด่าให้ไอ้งูเห่าเจ้าเล่ห์ทุกอย่างไปหม้อใบละ10 เบี้ยสู้เสียมาแล้วก็ปิดหน้าต่างประตูตึ้งนะครับแล้วเข้าไปทรุดลงร้องไห้รำพึงรำพันถึงผัวศรีประจันก็ว่าอย่าไปถือสามันเลยตั้งแต่ไม่สบายเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละผีเข้าผีออกชอบกลด่าคนไปทั่วยายกลอยกับยายสาวก็เลยรีบถือโอกาสฉวยโอกาสว่าเนี่ยแม่ศรีประจันรู้ไหมว่าถ้าขุนศึกตายในสนามรบเนี่ยเขาจะมีการริบราชบาทเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยจะตกเป็นไม้หลวงนะทรัพย์สมบัติจะต้องโดนยึดเข้าหลวงแต่มีวิธีแก้ถ้าแม่พิมพ์แต่งงานใหม่ก็จะพ้นจากข้อหานี้นี่ไงพ่อช้างเนี่ยคนดีอยู่ทั้งคนพอศรีประจันได้ฟังนะครับก็คิดว่าเราจะต้องให้นางพิมพ์เนี่ยแต่งงานกับขุนช้างนะครับยายกลอยยายสาวบอกว่าต้องรีบนะเดี๋ยวทางการรีบมานางศรีประจันก็เลยว่าเอาอย่างนั้นนัดกันเลยแล้วกันว่าแรม3 ค่ำให้รีบจัดแจงมาเลยมาสู่ขอแล้วก็แต่งงานกันเรียบร้อยเพื่อจะได้พ้นเคราะห์พ้นกรรมครั้งนี้ วันทองฟังอยู่ในห้องนะได้ยินอย่างนี้ก็ทนไม่ได้เหมือนเดิมครับสไตล์เดิมก็แกล้งเรียกบ่าวไพ่รอบนี้เรียกตะพรมนะครับแล้วก็ด่าประจานเสียงดังนะครับกระทบกระเทียบประจานขุนช้างยายกลอยยายเสาสามคนนี้ได้ฟังก็รู้ว่าตัวเองโดนด่าก็เลยยกมือลาและรีบเดินลงบันไดไปยายกลอยยายเสาว่าขุนช้างต่อไปไม่มานะจะให้เงินทองสักร้อยช่างพันช่างก็ไม่มาเมื่อกี้ข้าอายมากขุนช้างก็เลยทำบอกว่าไม่ใช่ที่เขาพูดอ่ะไอ้ที่ขึ้นโคตรเง่าสักราชเนี่ยก็แปลว่าให้บอกแม่มาสู่ขอให้เป็นทางการไม่ได้ว่าด่าอะไรเลยพอขุนช้างกลับไปนะครับวันทองก็บอกไม่เชื่อพี่แก้วอ่ะเก่งขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าสู้รบจะต้องชนะต้นโพยังไม่ไปดูเลยแต่ทำไมแม่เนี่ยถึงได้เชื่อคนง่ายจังแล้วก็ยกตัวเองเนี่ยให้กับขุนช้างนะครับก็เลยนึกย้อนไปยังจำคำที่พลายแก้วสั่งเสียไว้ได้ไหมครับกับศรีประจันก่อนออกรบนะครับแสดงว่าศรีประจันไม่ได้ทำดังนั้นเลยเดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าเพราะอะไรถึงได้รีบยกให้พิมพิลาไลยกับสายทองก็กอดกันร้องไห้สายทองบอกไม่ได้การและเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้แม่หลับเราสองคนไปหาโขทจูกันที่วัดป่าเลไลให้ท่านดูให้รู้กันแน่กันไปเลยว่าพอพลายแก้วเนี่ยเป็นหรือตายอย่างไรพอไปถึงวัดนะครับโขทจูก็ดูบอกเฮ้ยมึงอย่าไปเชื่อใครนะใครว่าไอ้แก้วตายไม่ตายนอกจากไม่ตายมาลบชนะเลยนะผัวมึงมีชัยให้เฝ้ารอ ก็ได้ฟังนั้นสองคนก็มีความสุขรู้สึกว่ามีความหวังก็รีบวิ่งกลับมาบอกแม่เลยแม่แม่เนี่ยเมื่อกี้โขตาจูบอกว่าพ่อพายแก้วอ่ะยังไม่ตายนะมีชัยจะกลับมาในเร็ววันนี้แต่ศรีประจันบอกไม่เชื่อมันจะไปเชื่ออะไรหมอดูไปดูฤกษ์ดูยามอะไรก็เห็นประจักษ์พยานหลักฐานแล้วเนี่ยว่ากระดูกก็มาพยานก็มีว่าตายแล้วก็น่าแปลกนะครับซึ่งตอนแรกตอนที่นางพิมพ์เนี่ยจะเป็นจะตายศรีประจันก็ไปหาโขตาจูแล้วบอกให้เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนตอนนั้นทำตามแต่ตอนนี้บอกว่าไม่เชื่อเพราะว่ามีประจักษ์พยานอื่นนะครับพิมพิลาไลยก็บอกว่า ทำไมล่ะแม่ทำไมเป็นแบบเนี้ยจะทำอะไรก็ให้อายผีสางนางไม้บ้างนะ ลูกเนี่ยอายุ16ปีจะให้มี2ผัวเหรอต้นโพยังไม่ไปดูศรีประจันบอกโอ้ยต้นโพมึงอยู่ไกลใครจะไปดูถ้ามึงยังไม่หยุดพร่ำพรรณนานะกูจะยกให้พ่อช้างสักวันนี้นะครับวันทองพอฟังนั้นปุ๊บก็บอกว่าเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าทำไมตอนนี้ครูถึงบอกว่าพิมพ์บ้างวันทองบ้างเพราะในคำประพันธ์เองนะครับก็ยังใช้ชื่อสลับกันเพราะเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้คุ้นเคยว่าพิมพ์กับวันทองคือคนเดียวกันเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนาะฉะนั้นครูก็จะเล่าไปช่วงไหนในคำประพันธ์ใช้พิมพ์ครูก็บอกพิมพ์ช่วงไหนใช้วันทองก็วันทองนะครับอย่าสับสนเดี๋ยวว่าสรุปเปลี่ยนชื่อหรือยังตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับนางถึงได้หายคราวนี้วันทองก็ทอดตัวเลยโศกเศร้าแล้วก็แผ่เสียงมาเลยว่าจะฆ่าจะตีก็เอาเถิดไม่เสียใจหรอกขอไปเกิดเอาชาติหน้าร้อยกับแสนกันขออย่าได้เกิดมาเป็นแม่ลูกอีกเลยไอหัวล้านมาเมื่อไหร่จะฆ่าตัวตายศรีประจันฟังนะก็ทนไม่ได้บอกแม่อีพิมพ์มึงเนี่ยนะปากมึงดีก็เลยจับไม้เรียวขึ้นมาตีมาฟาดหวดไปที่สีข้างวันทองก็เป็นไงวันทองก็ไม่กลัววันทองก็เอาเลยอยากตีตีเลยดีจะได้ตายตามผัวไปอยากจะไปอยู่แล้วไม่อยากตกเป็นของไอหัวล้านกระบาลใสมันศรีประจันก็หยิกปากนะครับหยิกปากมึงเนี่ยนะปากเนี่ยมึงรู้อะไรไหมเนี่ยเขาร่ำรวยเขาสามารถตบฟันมึงร่วงลงมากองได้เลยแล้วก็ด่าว่าหยาบช้าสามาไอจองหองมึงไม่รู้อะไรถ้ามึงได้กับไอ้ขุนช้างนะมึงจะได้มีขุมทองอยู่กับตัว เริ่มเผยมาแล้วว่าที่ศรีประจันอยากได้ขุนช้างตัวสั่นเนี่ยก็น่าจะอยากได้สมบัติด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลอื่นจะมีไหมนะครับก็พูดไปตีไปนะครับวันทองบอกตีเลยแม่อยากได้ก็ตีเลยตีให้ตายไปเลยเนี่ยถ้าไม่ฟังกันอ่ะลูกจะขอลาตายพอได้ยินคำนี้ว่าลูกขอลาตายนางศรีประจันก็เอะใจเอาสงสารลูกแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์นะเปลี่ยนเลยจากเมื่อกี้ตีตีตีด่าด่าก็ เนี่ย แม่ก็อุ้มท้องเจ้ามาเนาะก็เห็นใจอยากจะไปดูต้นโพก็ตามใจพวกนี้ก็ไปดูนะลูกนะ วันทองได้ฟังดังนั้นก็ รีบตอบกลับเลยว่าเสียแรงเนาะที่แม่อุ้มท้องฉันมา แม่ถึงต่อให้พลายแก้วตายจริงแม่ก็ไม่น่าขืนใจฉันให้ไปรักกับไอ้ขุนช้างเลยเมื่อปากมันมีแต่ขี้ฟันลูกจะนอนกับมันอย่างไรได้แล้วก็พูดคุยกันศรีประจันคืนนั้นก็เลยต้องนอนกับวันทองเพราะกลัวว่าวันทองจะฆ่าตัวตายนะครับขุนช้างคิดถึงวันทองมากก็มาอยู่แถวแถวบ้านมาได้ยินเรื่องทั้งหมดที่ทะเลาะกันก็รู้ว่าพรุ่งนี้วันทองจะไปดูต้นโพก็เลยรีบไปจัดการต้นโพนะครับก็รีบบึ่งตะบึงไปเรียบร้อยเดินทางไปถึงปุ๊บก็ให้บ่าวไพร่เตรียมจอบมีดไปตัดแต่เทพารักษ์ได้ดูแลต้นโพอยู่มีดจอบก็เข้าไปถึงไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ทำไงก็ไม่เกินความพยายามครับก็จับโยกต้นครับจับต้นโพโยกโยกโยกต้นที่เป็นของพายแก้วพอโยกต้นโพยังอ่อนเนาะพอเจอแรงโยกรากก็คลอนครับใบก็ร่วงกิ่งก็หักนะครับวันทองมาเห็นเนี่ยก็น่าจะได้รู้ว่าไอ้แก้วตายจริงนะครับรุ่งขึ้นนะครับวันทอง ก็รีบนะครับไปดูต้นโพพอไปถึงปุ๊บศรีประจันด้วยนะแต่ศรีประจันบอกไม่ลงอ่ะลงไปดูเถอะพอไปเห็นต้นโพต้นกลางนะครับใบที่ร่วงก็ยังสดอยู่เลยและต้นก็เหี่ยวเฉาก็ซบลงร้องไห้เป็นลมสลบไปศรีประจันเห็นนานสองนานลูกไม่มาทีก็เลยวิ่งขึ้นมาดูเห็นลูกสาวสลบอยู่ก็เรียกบ่าวไพร่ให้มาอุ้มแล้วก็พากลับบ้านไปนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นไงดูต้นโพแล้วต้นโพก็ตายนะครับก็กลับมาร้องไห้ฟูมฟายก็บอกก็ไม่เชื่อถ้าคนที่มาบอกไม่ใช่ช้างก็จะเชื่อแต่เนี่ยไปช้างมาบอกก็รู้สึกไม่เชื่อสายทองเดินเห็นเข้ามาปลอบนะครับแล้วก็บอกว่าต้องเชื่อมั่นสิขวตาจูตอนนั้นน่ะดูว่าเจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นวันทองจะหายก็หายแล้ววันนี้ก็ดูว่าพลายแก้วก็ยังไม่ตายจะกลับมาแล้วก็เชื่อเถอะไอ้ต้นโพที่เหี่ยวเฉาต้องไปเห็นมือไอ้ช้างเพราะว่ามันชอบมาแอบฟังแถวนี้วันนี้เมื่อเย็นเนี่ยก็ยังเห็นเลยมันมากับบ่าวไพร่ของมันอยู่เอางี้ เพื่อความสบายใจเราจะกลับไปที่วัดไปหาขวตาจูอีกไปเล่าเรื่องโพพิสถานนะครับคือต้นโพที่อธิษฐานไว้พอเล่าให้ฟังนะครับขวตาจูก็บอกว่าเอาจะไม่เชื่อได้ไงก็ดูแล้วเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่วันทองก็เลยบอกว่าถ้าผัวฉันไม่ตายจริงอ่ะฉันจะมาสร้างกุฏิถวายวัดขวตาจูก็เลยพูดสำทับว่าถ้าในเดือนนี้ไอ้แก้วไม่กลับมาเนี่ยพวกมึงเนี่ยเอาไฟมาเผาวัดกูได้เลยก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจพอกลับมานะครับก็มาบอกแม่ศรีประจันว่าเนี่ยขวตาจูบอกเลยว่าไม่มีปัญหายังไงพี่แก้วยังมีชีวิตอยู่ศรีประจันไม่เชื่อเขาบอกว่าไอ้ขัวตามันเห็นแก่สินบนมึงไงที่มึงจะไปสร้างกุฏิถวายอ่ะมันก็เลยบอกว่ายังไม่ตายไงก็เอาเป็นว่าถึงตรงนี้นะครับต่อให้มีคนยืนยันศรีประจันก็ยังดึงดันจะไม่เชื่อวันทองเองก็ไม่เชื่อว่าผัวตายนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้ววันทองจะต้องแต่งงานกับขุนช้างหรือไม่พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ